แก๊กแก๊กแก๊กสวัสดีครับ สวัสดีมิตรรักแฟนคลับ วันนี้ มาลุยรถเดิมมาบ้างครับ วันนี้พามาชมสกูปปี้นะครับ ระบบสตาร์ทนะครับผมสตาร์ทไม่ติดนะครับ สตาร์ทได้นะ แต่ มันไม่ติด เฟือง มันสตาร์ทไม่ติดครับเสียงครับประมาณนี้ ก็เดี๋ยวมารื้อดูอาการนะครับ ว่าอาการแบบนี้นะครับสกูปปี้ใครเคยเป็นบ้างนะครับ อาการแบบนี้เป็นที่อะไรนะครับ เดี๋ยวมาทำการรื้อดูนะครับว่าเป็นที่อะไรไปครับ
ลุยกันเลยครับ ตอนนี้ก็ทำการถอดน็อตก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมาดูกันว่าข้างในจะเป็นอะไรนะครับ ข้างในจะเป็นยังไงบ้างนะครับ
โอ้ นี่นะครับ เบื้องต้นที่เรารื้อมานะครับ เบื้องต้นก็หลักๆเลยเรื่องต้นเลยที่เห็นก่อนเลย ก่อนจะไปเจอ ก่อนจะไปดูอาการสตาร์ทนะครับ ดูนี่ก่อนเลยครับ แข็งนะครับ ดินเยอะมากนะครับ แล้วดูภายในนะครับ โอ้โห นี่ครับ นี่เป็นอันนี้นี่เป็นอีกหนึ่งสาเหตุหนึ่งเลยนะครับ เนี่ย ที่หลาย ๆ คน ไม่เขายังไม่รู้นะครับ แต่คนที่รู้แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ นี่คือ น้ำมันเครื่องออกจาก แขนข้อเหวี่ยงนะครับ ฝั่งซ้ายนะครับ คือมันอยู่ในแข้งนะครับ เนี่ยครับ แล้วก็ไหลออกมานี่ครับ ทำให้น้ำมันเครื่องก็หมดไวกว่าปกตินะครับ ครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นต่อว่า ระบบสตาร์ทนี้จะเป็นที่ตัวไหนครับ นี่ครับ เบื้องต้น นี่ก่อนเลย ถอดฝาครอบมาก็นี่ก่อนเลยครับ นี่ครับ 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 อันนี้น่าจะเป็น อีกหนึ่งตัวเจ้าปัญหานะครับ น่าจะเป็นที่ตัวนี้ด้วยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวตั้งกล้องให้ดีก่อน ก็ ตัวนี้นะครับ เอ้า นี่ครับ ตัวนี้ก็ ปกติตัวนี้นะครับ มันจะมี สปริงนะครับ เป็น เนี่ย ตัวนี้มันจะมีสปริงอยู่ในนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ เนี่ยซึ่งมันหักหมดแล้ว มันจะเป็น นี่การทำงานออกมาก็คือเฟืองสตาร์ทจะมาขบในตัวนี้นะครับ แล้วมันก็เวลามันหมุนปุ๊บ เนี่ยมันจะถีบตัวนี้ออกมานะครับ ถีบตัวนี้ออกมา เอ้ยมองไม่เห็นถีบตัวนี้ออกมานะครับ เวลานี้มันหมุนปุ๊บปุ๊บ ตัวนี้ก็ถีบออกมาแล้วมาเกาะกับ ตัวนี้นะครับ อันนี้สันนิษฐานว่ามันน่าจะไม่ถีบนะครับ น่าจะไม่ถีบออกมาไปครับเดี๋ยวไปเช็คกันต่อ ก็ตอนนี้ก็ล้างทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เปลี่ยนซีล เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวมาทำการประกอบกัน แล้วก็เดี๋ยว นะครับกล้องอยู่คนเดียวไม่นานแล้วก็นี่ครับ อุปกรณ์ที่ซื้อมานะครับ นี่ครับ เป็นฝาครอบเฟืองมอเตอร์สตาร์ทนะครับ แล้วก็ชุดมอเตอร์สตาร์ทนะครับ นี่ก็เป็นนี่ครับตัวมอเตอร์สตาร์ท อันนี้เป็นงานธรรมดา เพราะว่าแท้น่าจะเป็นพันอยู่ครับ แล้วก็พอดีของไม่มีลูกค้ารีบใช้นะครับ เราก็จะใช้เป็นนี่ไปก่อนเนี่ยนี่ของอันเมื่อกี้มันเสียที่มันจะมีสปริงเด้ง ก็นะครับ เดี๋ยวลองประกอบครับ ก็เรียบร้อยแล้วครับ ทันมืดพอดี หน้าร้านยุ่งๆหน่อยนี่ เรียบร้อยครับ ฮอนด้า สกูปปี้ เปลี่ยนชุดเฟืองเดือยสตาร์ทครับ แล้วก็ชุดซีลชุดฝาครอบ มอเตอร์สตาร์ทนะครับเรียบร้อยก็มันจะมีเสียงไดนิดๆนะครับเหมือนไดมันไส้มันน่าจะแบบ เริ่มมีปัญหาแล้วเริ่มมีเสียงนิดๆลองสตาร์ทไดเปล่าลำดัง ก็เรียบร้อยแล้วครับก็ตามอย่างเบื้องต้นเลยครับ อะไหล่ที่เปลี่ยนไปนะครับ
เอาเอ๊ะรถใครเนี่ย
เรียบร้อยครับ สกูปปี้ระบบสตาร์ท
เอารถ
เรียบร้อยครับ
นี่จะเข้าบ้านบ้าง เข้าบ้านบ้าง
ต่อไปเดี๋ยวไปร่วม